อย่านั่งอย่านั่ง
ยืนลูกยืนยืน นั่งตีมันสิมาตอดเอาได้หั่น
ยืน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 
<laughs> เออนั่งตักปู
อืม
เบิดมือก็อยู่ได้แนวจังสิ โอ้ยมักหลายฮะนั่นนั่น เออ
อืม
อย่าดื้อบอกติล่ะอย่าดื้อกินดีๆเออ <laughs> หัวจักวานพร้อม
อืม อืม เนี่ย โอ้ยมาไก่อย่าของเลื่อยมันก็ไก่กับเขามาหาเลื่อยแล้วเนาะ ยกมือเดียวดิขอสองมือยังได้
<laughs> มันบ่คัก มื้อเดียวมันบ่คัก
กินข้าว
เขากินกันหมดแล้ว
อืมได้โตตี
เขาไม่รอเธอแล้วมันสวยแล้วเนาะฮะ
แล้วเอียง
กินพร้อมเอาสิเมียนหยังก็ว่างอยู่ห่างก็กินได้โลดนั่น
ใช้บ่เห็นมีหยังกิน
เออ
อย่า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 
มีป้าเนี่ย <laughs>
ได้หยัง
เขาให้ใกล้หัวพอ
เขาเกือเขาไก่อยู่นั่น
เออเออ
จับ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 ไปเออ
เอาถุงมาใส่บักนัด
อืม จะกลมเลยตีเว้ย
<laughs>
มันนอนแล้วบ่นะ
นอนบัดเมื่อพุ่นละ
อืม
เบิดเบิดเบิดย่างเขานั่น
อืม
เออ <laughs> เออแซ่บบ่ถามไก่เบิ่งแซ่บบ่ อืมเออ ให้เขาทีบบ่บาดนี่ นั่นนั่นเดี๋ยวมันสิจิกมือเอาได้หั่น บ่เข็ดบ่นั่นหือ เออ อยู่ได้เบิดมื้ออยู่กับปู่นี่ ว่าแต่มีข้าวให้ไก่ ทนหวานดอก พวด
ที่แรกบ่รู้จักยุบได้
อืมสอนเอาเนี่ย
เอ๊ะบอกให้ยุบนะ
อืม เฮ็ดบ่เป็น หนูเห็นเพิ่นมักยายยางมัดผมมันนะเพิ่นก็จับหว่านหว่านหนูก็โอ้ยไปหว่านข้าวให้ไก่กับปูเด้เนาะ เพื่อเอ้ยม่วนบ่ลูก ม่วนหลาย อยู่เลี้ยงไก่กับปูบ่ล่ะ ฮะ อยู่บ่ <laughs>
เดี๋ยวแบมือมันได้ต่อด้วยมือได้
อืมเดมือเนี่ยนั่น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  นั่นสิตอดมือเลยหั่น <coughs> เดมือใส่มันเสือเนี่ย
บ่คันมีเขามันตอนแล้วถึงบ่มีเขามันบ่ตอน
โอ้ นะ
ใช่ไหม
นั่นนั่นนั่นเอาเขาข้ามือใส่หลอกไก่เสย
เนี่ย
<laughs> เฮ็ดเสียงบ่
อี ว่า
เพิ่นม่วนเพิ่นได้หั่น ทีมความหิวนอนเลย ง่วงนอนจนเช้าง่วงเลยได้เล่นนำไก่ นั่นนั่น ม่วนหลาย ม่วนบ่ไปฝน ม่วนหลายพวก อืม นั่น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 จิกเด้อนั่น <laughs>